สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่าน อีกแล้วค่ะ เปิดฉากมาก็โอ้ย กินกันใหญ่เลย ฮะ อาชาตูนกินอย่างเดียวเลย กินตลอดเลยนะคะ ลูกสาวแต่ละคนก็เนี่ยค่ะ ตะมุตะมิมาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูพร้อมกับเสียงเจ๊เจ้าของแม่เนี่ยค่ะ บอกพ่อพ่อแม่อย่าเพิ่งเบื่อพวกหนูนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเสียงแม่หนูด้วยนะคะ <laughs> ไม่มีเสียงภาคก็ มันก็เหมือนคลิปใบ้เนาะ <laughs> บางทีพ่อพ่อแม่อาจจะโอ๊ยเบื่อเสียงแม่กิ่งจังเลย พูดอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ย เป็นไหมคะมีไหม ถ้าเป็นก็บอกแม่กิ่งได้นะคะ ถ้ารู้สึกอย่างนั้น แม่กิ่งก็จะได้พูดน้อยลงเนาะ จะได้เจี้ยเจี้ยวน้อยลง พี่ทองก้อนครับ วาย พี่ทองก้อนหาวใหญ่เลย ฮะ ไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันดีกว่า ดูนะคะ ดมตูดกันนัวเนียนัวเนียไปหมด ลงกันหรือยังลูก จะลงกันหรือยัง กินกันวิ่งขึ้นมากันตอนแรกมันมีอยู่ข้างล่างกันนะคะ ได้ยินเสียงแม่พากันวิ่งขึ้นมา ทองหยอดไม่ต้องขึ้นลูกโดนสตูนสกัดกั้นโดนสตูนสกัดกั้น แยบกันแยบกัน ไม่ต้องขึ้นลูกเดี๋ยวแม่จะลงข้างล่างแล้วปะลงข้างล่างกันดีกว่าปะ เดี๋ยวลงข้างล่างกันนะคะ เดี๋ยวพวกเขาก็น่าจะตามแม่ลงมา พาลงมาข้างล่างกันแล้วนะคะ พอลงมาข้างล่างก็นั่งแมะนั่งแมะลูกสาว อ่ะพี่นำชัยจะง้ำง้ำอะไรขาแม่ล่ะลูกฮะ โอ้ยบอกพี่นำชัยอย่าทำแม่นะ ตุนตูนจะเข้ามาหาแม่ไม่กล้าพี่นำชัยนั่งทับขาแม่ไว้อยู่ จะมาให้แม่ลูบหลังให้เหรอลูกมามาเร็ว ส่วนกลุ่มนี้ก็เนี่ยค่ะยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนๆเนาะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนอยู่ข้างบนบ้านหรืออยู่ข้างล่างก็เนี่ยค่ะ ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเต็มบ้าน ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยจะยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยโชว์แบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆแก่ๆไปแล้วก็จะเริ่มหลับเริ่มนอนเริ่มง่วงกันละ ต้องกล่อมเหมือนลูกค่ะ แล้วก็พอตกนอนกันช่วงบ่ายไปจนถึงโน่นน่ะค่ำ ตื่นมากินข้าวกินข้าวเสร็จก็นอนกันต่อแล้วก็ดึกๆก็ตื่นมาเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไหมคะบ้านใครเป็นแบบนี้บ้างไหม ตอนนี้ก็คึกคักคึกคักกันอยู่ ลูกบ้านนี้ยิ่งดึกยิ่งคึกนะคะแล้วก็เนี่ยแต่ละคนก็เข้าไปหลบมุม พอยั่วเยี้ยกันเยอะๆก็เข้าไปหลบมุมในกรงพี่ทองแท่งอยู่ในกรง ทองอินก็อยู่ในกรง ไม่ต้องไปแยบแกล้งพี่ทองแท่งนะลูก นะอยู่ในกรงอยู่หลังกรง แต่กรงเราไม่ได้ปิดนะคะ แล้วก็นั่งก็นอนตามโอ่งแบบนี้ ใช่ไหมคะคนสวย ตุนตุนก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตุนตุนนั่งผึ่งพัดลมตรงนี้ค่ะ นะสาวน้อย อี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 ขาป้อมๆสั้นๆเนี่ยเก่งมากเลย เอาไปแล้วแม่วันนี้หนูไม่อยากโชว์ ตื่นตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมไปแล้วนะคะ อะทองมณีทองมณีเดินแบบโชว์หน่อยลูกนี่นางแบบของเรานะคะ นางแบบของเราก็ยังเป็นแมวที่เดินโชว์เดินไปเดินมาอยู่นะคะสำหรับทองมณี เอามารับเล็บก่อนแม่ มุมนี้ก็เคยกลายเป็นมุมของ แม่สายลุงเขานะคะเขาจะชอบมานอนตรงนี้ อันนี้สายทานค่ะ สายทานแล้วก็แม่ทองมา แม่เสือใหญ่ของบ้านเรา แม่กิ่งจะเรียกนางว่าแม่เสือใหญ่นะคะ อันนี้สายทานน้อย ลูกแม่สายลุง อ่ะพี่สายฟ้าพี่สายฟ้า พี่สายฟ้า มานี่หน่อยมาลูกมาเร็ว สายฟ้า อาจารย์ตูนจะเดินแบบบ้างเหรอลูก อาจารย์ตูนก็จะเดินแบบเหมือนกันค่ะ เดินตามพี่ทองมณีนะคะ พี่ทองมณีเดินวนไปวนมานางก็เดินตามเขา แม่อีกแล้ว แม่อีกแล้วลูกสาวนี่ มุมนี้ก็เป็นมุมของนางที่ชอบนะคะชอบมาแหมะมานอนเป็นปลาทูคอหักอยู่ตรงนี้ค่ะ บางทีแม่กิ่งเห็นเขานอนอ่ะก็โอ้ย ดูจะปวดคอแทนเขา <coughs> โทษทีค่ะ แต่เขาคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ส่วนคนนี้ไม่ไปไหนค่ะเฝ้าแม่ไว้แบบนี้แหละนำชัยหนุ่มผมแกะ นอนทับขาแม่ไว้เลยกลัวแม่หายเหรอลูกฮะ อุ้ยลูกชายนี่ พี่ทองแท้ครับ พี่ทองก้อนครับ พี่ทองก้อนจะรับเล็บเหรอลูก เน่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 ใครเก่งใครเก่งใครทำตัวเก่งเกเร แวดแวดใส่น้องนะคะ ก็จะมีรักๆหยอกๆกันแบบนี้ค่ะพี่ทองแท้ไม่ต้องมาตามน้องนะลูก ฮะไม่ชอบพี่ทองแท้ชอบเล่นทีเผลอนะคะ เวลาทองก้อนหรือว่าทองหยิบทองหยอดอ่ะเขาเล่นของเขาเพลินๆหรือเขาทำอะไรของเขาเพลินๆอ่ะเขาจะมาคอยตามน้องแบบนี้แล้วก็มาคอยจอบ แล้วก็กระโดดกระโดดตบเขาข้างหลัง เนี่ยแผลเก่ายังไม่ทันหายเลยนะลูกวันก่อนฟัดกันกับทองหยิบอ่ะฮะ ฟัดกันตุ๊บเตี้ยบตุ๊บเตี้ยบอ่ะดูเขาวิ่งเขาวิ่งเขาเห็นพี่ทองก้อน มาสำรวจตรงโน้นตรงนี้เขาก็วิ่งมาจอบตามนะคะ นี่แหละเป็นซะอย่างนี้แหละ ไม่เอานะลูกทองแท้อย่าทำนิสัยอย่างนี้นะ ไม่งั้นแม่ให้อยู่ในกรงนะลูก เวลาที่แม่กิ่งไม่อยู่บ้านแม่กิ่งก็จะให้เขาอยู่ในกรงนะคะเวลากลางคืนนอนก็เหมือนกันเนาะ แต่พอปล่อยออกมาก็เป็นซะอย่างเงี้ย ทองแท้ครับน้องเขาไม่ได้สนใจเลยลูกน้องเขาก็นั่งสำรวจของเขาไปทั่วเนี่ย แล้วเราจะวิ่งจอบเขาทำไม เป็นไหมคะ ลูกบ้านใครเป็นแบบนี้ไหมคะ เนี่ยของแม่กิ่งก็จะเป็นนี่แหละเจ้าตัวนี้แหละ แผลข้างหลังยังไม่หายดีเลยนะลูก ที่ฟัดกับน้องวันก่อนอะ โอ้ ดูทำดูทำ เดี๋ยวไม่มีใครคบเหมือนบุญช่วยนะ ทำนิสัยแบบนี้ไม่มีใครคบด้วยนะ ฮะ รู้ไหมครับ ห้ามเกเรนะลูกนะ ยังมองจ้องน้องไม่เลิก จริงๆพี่ทองก้อนก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำนะคะ หรืออาจจะมีกินกับที่ทองจิกวันก่อนไม่รู้ คนสวยยังเดินแบบไม่เสร็จหรอคะลูกโอ้ยังเดินตุ๊ไปตุ๊มาอยู่เนี่ยค่ะเดินวนไปวนมา นางเดินจากหลังข้างหลังมาข้างหน้าเดินอยู่แบบนี้ค่ะ ให้มองภาพไกลเอานะคะ กับลูกๆของบ้านนี้พากันเดินแบบโชว์กัน สายฟ้าก็เดินโชว์เหมือนกันครับ สายฟ้าก็ตอนนี้ก็เกเรเหมือนกัน พอแข็งแรงดีหายดีล่าเริงก็เริ่มเกเร เริ่มไปแหย่คนโน้นคนนี้ นี่สายลมครับ นี่มันเก่งเก่งกับพี่เขาโอ้ยเรานี่ นะเก่งกันทั้งนั้นนะคะ อ้าวลูกสาวนอนซะละ หันมาอีกทีลูกสาวง่วงแล้วนะคะ ทำไมวันนี้ง่วงไวจังเลยอะลูก นะตุนตูน เขาก็จะนอนแบบว่า เดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนสวยสตูลของเรา ขอนอนออมแรงแป๊บหนึ่งแม่ ท่านอนที่สบายเกินของลูกสาวนะคะสตูลน้อยของเรา ขาป้อมๆน่ะแต่ก็ชอบชี้นักละขาเขาเนี่ย เขานอนอย่างมีความสุขมากเลยนะคะไม่สนใจอะไรเลย เขารู้ว่าที่นี่ปลอดภัยสำหรับเขา แม่เห็นลูกๆนอนแบบนี้แบบสบายอกสบายใจแม่ก็ดีใจนะคะ ดีใจแล้วก็มีความสุขที่ได้เลี้ยงดูพวกเขามา แล้วพวกเขาได้อยู่ดีมีสุขมีความสุข เราคนเลี้ยงเราก็อิ่มเอมใจเนาะ ก็เลยนำภาพความน่ารักความ สบายอกสบายใจของสตูลมาฝากพ่อแม่ FC นะคะ อันนี้คือการนอนเมื่อคืนนี้ค่ะอยู่ห้องนอนกับแม่ ลีลาการนอนของเขา บางทีก็นอนบนหัวเตียงบางทีก็นอนตรงหัวแม่เลยค่ะ งั้นคลิปนี้เราจบที่สตูลนะคะ จบที่สตูลคนสวยนอนอยู่บนหัวเตียงเนาะ ขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะขอบคุณค่ะ